จงมาประสิทธิ์ประสาทประทานพรชัยมงคล ให้แก่คุณกิตติศักดิ์ นาราช และคุณไพลิน ลืออดุล พร้อมทั้งครอบครัวได้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ไปดีมาดี ให้อยู่ดีกินดี ให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยดี ให้ค้าดีขายดี และให้โชคดีตลอดชีวิต ยิ่งๆ ขึ้นไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศสรรเสริญ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คุณสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ทุกทิวาราตรีกาล ทุกท่านทุกคน ทุกครอบครัวเฮือนซาน ทุกกิจการยานพาหนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ยะถา ชิโม โม จิตา มานิโน เย โม โม เย โม พุทธภาวะโม พุทธภาพลายิโน พุท พุทเยโน พุท พุทจิตา จิ พุท พุทจิตา มานิโน เย พุท พุทเยโน พุทธภาวะ พุทธาวะภาพลายิโน ทา ทาเยโน ทา ทา จิตา จิทา ทา จิตา มานิโน เย ทา ทาเยโน พุทธภาวะ ทายะวะภา พลายิโน เย ยะ ยะเยโน ยะ ยะ จิตา จิยะ ยะ จิตา มานิโน เย ยะ ยะเยโน พุทธภาวะ โชคดีมีชัยตลอดปลอดภัย มั่นขวัญยืนเด้อ
แม่ครัวอยู่หลังบ้านครับ มาพรมน้ำมนต์ <laughs> พร้อมกับแขกผู้มีเกียรติด้วยครับ มารับน้ำมนต์จากพระคุณเจ้า จะได้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เชิญครับ
พ่อที่บ่ได้ลูกชายเก่ง แต่แม่บ้านอยู่ไส
อยู่ข้างหลังเจ้าค่ะ
อุณาโลมาปนะชายเต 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 เงยขึ้น ปุนาโลมา ปนะ ชายเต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  เด้อ โชคดีมีชัยตลอดปลอดภัยเด้อ
ครับ นิมนต์พระครูพรมน้ำมนต์ให้ชุดมาทีหลังนั่นนะครับผม
ชุดไหนล่ะจ๊ะ
ชุดที่ มาครับ
น้ำเนียน น้ำเนียน
มา ลูกๆ มา เอาไปรับน้ำมนต์
สัพพะทุกขาวินาสสัน สัพพะภยา สัพพะโรคา สัพพะอันตรายา สัพพะอุปัทวา สัพพะทุนนิมิตตาวินาสสันตุ สา วันนี้วันศีลปีนี้ละ